5 วิธีเป็นคนใหม่ที่ดีขึ้นได้ง่ายๆค่ะ ข้อที่ 1 อย่าแค่คิดให้ลงมือทำเห็นอะไรก็อยากทำไปซะทุกอย่าง อันนั้นก็น่าทำอันนี้ก็น่าสนใจ อันนี้ก็ดีได้แต่คิดแต่ไม่ลงมือทำจนมีคนอื่นนะคะเขาไปทำกันหมดแล้ว แต่ก็ยังไปคุยกับใครๆนะคะว่า เรื่องที่คนอื่นทำและประสบความสำเร็จเนี่ยเรื่องนี้ฉันคิดได้ตั้งนานแล้ว ความคิดค่ะมันลอยอยู่บนอากาศแต่ถ้าลงมือทำมันจะเกิดขึ้นจริงๆ คิดได้ให้ลองทำก่อน อ่านอะไรแล้วดีก็ลงมือทำดู จะได้มีประสบการณ์ จะได้รู้ว่าทำแล้วเนี่ยมันดีหรือไม่ดี วิธีที่2ค่ะทำให้ดีกว่าเก่าทำให้ดีกว่าเดิม ให้ได้ขึ้นทุกวันทุกวัน คิดบ่อยๆค่ะ แต่คิดแต่เรื่องดีๆนะคะทำให้ดีกว่าที่เคยทำวันละนิดวันละหน่อย คิดให้ดีกว่าเมื่อวานให้ได้ทุกวัน พูดให้ดีกว่าเดิม เหมือนที่เคยพูด ให้ได้ทุกๆวัน สิ่งดีๆในชีวิตค่ะ มันก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น แล้วเกิดขึ้นกับคุณขึ้นมาจริงๆ วิธีที่3คือทำให้เต็มที่และทำอย่างต่อเนื่อง อย่าเป็นคนที่ถอดใจกับอะไรง่ายๆ เช่น อยากจะลดน้ำหนักตั้งใจมากเลย อยากจะออกกำลังกายทุกวัน อยากจะกินอาหารคลีน บางวันนับแคลอรี่ด้วยซ้ำผ่านไปไม่นานค่ะ ฟิวส์ขาดฟาดไม่เหลือเลยทำทีละเล็กละน้อยไม่หยุดนะคะทำทุกความสำเร็จไม่ใช่ว่าโหมทำทีเดียว แต่ทำสิ่งเล็กๆต่อ เนื่องจากความสำเร็จที่ได้มาค่ะ มันไม่ได้มาง่ายๆ แต่ก็ไม่ได้ยากเกินความตั้งใจของเรา วิธีการที่4คือ รู้จักให้กำลังใจตัวเอง ตัดเสียงที่ไม่เห็นด้วยของคนรอบข้างออกไปบ้าง ยกตัวอย่างเหมือนเราอยากลดน้ำหนัก แล้วคนรอบข้างบอกเราว่า จะลดไปทำไม หุ่นแบบนี้ดีอยู่แล้วสวยอยู่แล้วผอมมากกว่านี้เดี๋ยวจะดูโทรมไม่ว่าคนรอบข้างจะพูดยังไงค่ะ ให้คิดว่านั่นน่ะมันเป็นเรื่องของเขา แต่เรามีเป้าหมาย เราก็ทำตามเป้าหมายของเราให้สำเร็จค่ะ วิธีการที่5ทำให้ตัวเราค่ะ เป็นคนที่น่าเชื่อถือทำตัวเองให้ดูน่าเชื่อถือเพิ่มมากขึ้นวันละนิดวันละนิด ด้วยการเริ่มต้นจากการพูดก่อน พูดทุกเรื่องที่คิดไม่ได้ แต่ต้องคิดทุกเรื่องที่พูด อย่าพูดเรื่องที่คนอื่นมาเล่าหรือระบายให้เราฟัง อย่านำความลับของคนอื่น อย่านำความลับของบริษัทไปบอกคนข้างนอก แม้แต่คนที่เราสนิทที่สุด เพราะอะไรรู้ไหมคะ คนทุกคนในโลกใบนี้มีเพื่อนสนิทหมดค่ะ ทำง่ายๆให้ครบทุกข้อทุกวัน คุณจะกลายเป็นคนใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ พี่หญิงเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ